สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนับโวนะครับ นี่เลยครับ จากเว็บไซต์ Shopee นะครับ ก็ตัวนี้ราคา 179 บาทนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ พัดลมยี่ห้อนับโวจาก Shopee นะครับ 179 บาทบวกราคาส่งก็เป็น 200 กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาเป็นยังไงนะครับ แกะเลยเนาะ เอาเดี๋ยวหาอะไรมาแกะก่อนยี่ห้อนับโวนะครับ ปาดแล้ว แพ็คมาดีเหมือนกันเนี่ยออกมาแล้วครับนี่ยี่ห้อนับโวนะครับ พัดลมระบายความร้อนของ notebook นะครับ ดูในกล่องกันเลยนะครับ ว่าสีสันสวยงามไหมเนาะ นี่เลยครับ179 บาทครับ บวกค่าส่งก็จะเป็น200 กว่าบาทนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ยี่ห้อนับโวนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ต USB นะครับ เดี๋ยวผมก็เพิ่งเคยแกะกล่องเหมือนกันนะครับ เอามันออกมายังไงออกมาแล้วครับ นี่จะเป็น USB นะครับ นี่ USB เพื่อที่จะเอาไว้เชื่อมต่อกับ notebook นะครับ มีขาตั้งไหม มีขาตั้งมีขาตั้ง2ขาครับ179 บาท ตั้งเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ค้ำตัวฐาน notebook นะครับเดี๋ยวผมเอา notebook มาก่อนครับ ชแวบเอา notebook มาวางแล้วครับ เสียบ USB เข้าไป มาแล้วครับ เสียบ USB เข้าไปแล้วครับ ดูนะครับ ดูไฟนะครับ โอ้สวยงามครับ สวยงามครับ ระบายความร้อน ระบายความร้อน สวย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 ครับ แจ๋วแจ๋วครับ179 บาทครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ช่วยในการระบายความร้อนให้กับ notebook นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ